สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับคุณครูก็จะพานักเรียนมาตะลุยโจทย์นะฮะเรื่องของแรงละ แรงลอยตัวนะฮะ แล้วก็มาลุยกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็ เป็นโจทย์ที่แบบเอามาจากทุกที่ทุกแดนนะฮะ เจอที่ไหนมาก็เอามาทำนะครับ ก็อันน่าจะเป็นของเปกเก้านะฮะที่ลบไปก็คือ ลบเพื่อที่จะได้เขียนชัดๆนะนะครับของเปกเก้าขอบคุณนะครับ วัตถุชิ้นหนึ่งมีปริมาตรครับปริมาตรตัว V นะฮะ เห็นไหม มีคำว่าเซนติเมตรกำลังสามแสดงว่าเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับเราต้องแปลงก่อนเว้ย ยี่สิบนะครับ นี่ไง ยี่สิบเดี๋ยวดูก่อนนะว่าอัดหรือยัง โอเคอัดแล้วยี่สิบเซนติคือเท่าไหร่ครับเซนติลบสองนะครับตอนม สี่คุณครูให้ท่องเดซิเซนติเมลลิไมโครนันโอนู่นนี่นั่น มันได้ใช้จนจบม หกนะครับและได้ใช้จนแบบปตรีด้วย ถ้าเป็นครูก็ได้ใช้ตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เซนติลบสองนะฮะ ลูกบาศก์ก็คือ สามเท่าก็คือสามนะครับ กลายเป็น ยี่สิบ ตอนนี้เก่งนิ้วมากปวดแขนนะครับยี่สิบกำลังลบหกนะครับ โอเค ตัดตัดไปเหลือลบห้านะฮะ สองคูณสิบกำลังลบห้านะครับ เคลียร์นะครับตัวแรกกว่าจะเรียบร้อยนะฮะ ความหนาแน่นเก้าร้อยกิโลกรัมต่อเมตรกำลังสาม ลูกบาศก์เมตรนักเรียนจ๋าอันนี้แสดงว่าไม่ใช่น้ำเปล่าแล้วนะ เป็นอะไรก็ไม่รู้อะ เอ้ยคือไม่ใช่น้ำเปล่าดิ โรของวัตถุนะฮะ โรวอแหวนนะเท่ากับเก้าร้อยนะครับ อะไรต่อ เมื่อนำวัตถุนี้ไปลอยในน้ำนะฮะโอเคจงหาปริมาตรนี่น้ำโลน้ำนะจงหาปริมาตรของวัตถุส่วนจมใต้น้ำนะครับ โอเคแล้วก็จัดการเลยครับ F เท่ากับ F ครับนักเรียน เดี๋ยวเดี๋ยวขอ เจริญนะฮะขอแบบ pause ก่อน โอเคครับเมื่อกี้เรอเสร็จแล้วนะฮะเรอวิธีการก็คือเป็นการเปรียบเทียบกันนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าวัตถุที่จมกับวัตถุที่ลอยมันมีค่าเท่ากันอ่ะเราก็จัดการเลยนะฮะ อันนี้ F เท่ากับ F คืออะไรอ่ะ F F ของวัตถุของวัตถุนะครับวอแหวน F ของที่ที่จมนะฮะที่จม โอเค จากอะไรครับ rho V G ฝั่งนี้ ฝั่งนี้คือของวัตถุนะวอแหวนนะ อันนี้คืออะไรครับของที่จมนะ อืม วัตถุก็คือวัตถุนะครับเฮ้ยคุณ G เหมือนกันก็อันธพาลหายไปนะครับ คือ G อ่ะมันสิบไงมันเป็นค่าคงที่ไงสิบหรือว่า เก้าจุดแปด นั่นแหละนะครับ แต่ว่าไอ้ V กับ rho เนี่ยเธอจะไปหาแบบตัดกันเลยนะมันไม่ใช่นะเพราะมันเป็นของวัตถุกับของอันที่จมนะฮะมันไม่เหมือนกันนะ เคลียร์นะฮะ แล้วก็มาจัดการใช้ปากกาสีดำดีกว่า โรของวัตถุเนี่ยเฮากับเบิงเก้าร้อยเอาเก้าร้อยเอาเก้าร้อยนะครับ V ของวัตถุล่ะครับ นี่ไง ปริมาตร V ก็คือปริมาตร นี่ไงเราหาเสร็จแล้วครับอุ้ยเนี่ยเวลาเราใช้เมาส์วาดก็จะเกร็งนิ้วนะ เกร็งแขนนะครับ ก็จะปวด สิบกำลังลบห้านะครับ โอเค ของที่จมนะครับ อันนี้คือ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ หนึ่งพัน ก็คือ สิบกำลังสาม ก็ v คือค้างไว้ เพราะว่าเขาให้เราหาหาอะไรครับนักเรียน หา v ไง เราจะหา v ก็เราก็ต้องหาได้นะฮะ เราต้องไล่มันออกไปตัวนี้ สิบกำลังสามมันทำอะไรอยู่ครับ สิบกำลังสามมันคูณกับ v อยู่เว้ย ย้ายไปต้องเป็นหารนะครับ เนี่ยย้ายมานะครับ ก็จะกลายเป็นหารนะครับ ก็จะกลายเป็น v จะจะจะเท่ากับ เขียนใหม่นะครับ เอาครูภูมิสู้ๆเก้าร้อย คูณ สอง คูณสิบกำลัง ลบ ห้า ส่วนด้วยสิบกำลัง สามนะครับ อืม โอเคนะครับ ทีนี้ต่อนะครับ เรามาดูกันต่อไป สองเก้าสิบแปดนะครับ ใช่ไหมครับ หนึ่งพันแปดร้อยใช่ไหมครับ หนึ่งพันแปดร้อยนะครับ อันเนี้ย ดูนะ คูณสิบกำลัง ลบห้าใช่ไหมครับ ลบสามเอ้ยสามเนี่ยสิบกำลังสามข้างล่างเป็นเป็นบวกใช่ไหมครับ ขึ้นไปข้างบนต้องกลายเป็นลบนะครับ สิบกำลังลบสามนะครับ อือหือ อะไรต่อเนี่ย ลบห้ากับลบสามกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นอะไรครับ ลบแปดนะครับ อันเนี้ยหนึ่งพันแปดร้อยก็เป็นสิบกำลังสองนะครับ สิบแปดคูณหนึ่งร้อยนั่นแหละก็คือ ได้พันแปดนะครับ คูณกับสิบกำลังอะไรครับ ลบอะไรครับ ลบแปดนะครับ นักเรียนดูนะ ลบแปดกับสองไฟกัน มีเสียงหมาเห่านะครับรำคาญมาก เป็นอุปสรรคต่อการสอนมาก ลบแปดกับสองเหลือลบหกใช่ไหมครับ ไฟกันไงสองกับลบแปดต้องเหลือลบหกนะครับ คุณครูไม่เห็นมีเลยอ่ะ อันเนี้ยสังเกตว่าเขาไม่ได้แปลงหน่วยนะครับ <laughs> แต่ครูแปลงมาเรียบร้อยแล้วนักเรียน ครูแปลงเป็นตารางเมตรนะฮะ ทีนี้คำว่าเซนติไง เซนติคืออะไรครับนักเรียน เซนติคือลบสองใช่ไหมครับ คำว่าลูกบาศก์คือสามเท่า ก็กลายเป็นลบอะไรครับ ลบหก เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็ต้องตอบอะไรครับ อันนี้คือลูกบาศก์เมตรใช่ไหมครับ แต่บังเอิญว่าอะไรครับ โจทย์เขาไอ้ choice มันเป็นเซนติแล้วก็จัดการเลยฮะ อันนี้ก็จะหายไปและกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นเซนติเมตรแทนนะครับ กลายเป็น ซี เอ็ม กำลัง สาม แทนนะครับ ตอบข้อข้อ สี่ นะครับ เคลียร์